สาธุสาธุสาธุขยมลึกได้ประนมน้อ บังคมลือเกษ
กล้องกล้องนี้มันก็สีบ่คือหมู่
เออแม่นอยู่กล้องนี้
า สมมันเจินคุณครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเม
อันนี้คือค่ากับข้าวแรงเด้อจ้าพี่น้องฮานอยลาวพัฒนานะ
ียนฤทธิ์ดำ
บ่มืด
คะงวด
ตึงน
วันที่ยี่สิบสองมกราคม
อันนี้ต้องเปิดแสงก่อนซื่อๆ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
อ
อ่าเป็นของปู่ทองคำนะคะ
อันเจ
ขิอจากปู่ทองคำเก้าศูนย์สอง
นเปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวนาเทวีห
เก้าศูนย์เก้าสอง แล้วก็ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ส่วน วัดตะเคียนโน่นสมโม่เดี๋ยวค่อยไปตามเนาะค่ะ ออกจากนี้
เป็นได้ทั้ง
ออก ออก
เ
ไทยทั้งลาวเด้อพี่น้อง
จากนี้ก็บ่รู้ว่าสิได้ไป
ดชะ
เด้อ
หรือบ่ได้ไปเนาะพี่
บารมี
ได้ทั้ง
น้องเดี๋ยวรอ
องค์
ไทยทั้งลาว
ติดตามกันไป
เทวี
นะครับสำหรับลาว
เรื่อยๆนะคะ
สีไทยวรมัน
พัฒนาก็คือวันนี้ สำหรับรัฐบาลไทยก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ
โคนประนมหนอ
ได้ทั้งไทยทั้งลาวพี่น้อง
นะโมตัสสะนะมามิหังเปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาคเทวี มาตานังอรหังวันทาสาธุ
พี่น้องจับตาดูดีๆนะครับ เบิกทรัพย์นาคีจะเขียนให้ตัวไหนหลังจากลำเสร็จ เป็นได้ทั้งไทยทั้งลาวทั้งน้อยรัฐบาลไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
โมเอยอันเจิญ โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย โม เอยอันเจิญ โมเสวยเฮยนากระยาโม เจีย เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมเสวยให้นา เปรียเนี ยงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมสวยให้นา โนเอนาสถิตสถาน คนบ้านตะติมรูดเอ้ยนา โนเอนาสถิตสถาน คนบ้านตะติมรูดเอ้ยนา ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีแผ่ไพศาล ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีแผ่ไพศาล น้อมเนกเจอันสรม จำใน สไตรปูสา น้อมเนกเจอันสรม จำใน สไตรปูสา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หนอคุณหนอองค์พระนาง เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หนอคุณหนอองค์พระนาง พระเอ๋ยเปรียเนียงโสมาทรงงามโน องเอ๋ยเปรียเนียงองเอ๋ยทรงงามโน ละอองเอ๋ยเปรียเนียงโสมาทรงงาม
หนึ่งค่ะ
เอาสังเกตมือสังเกตมือ
เอียโกนเจ้า
สังเกตมือสังเกตมือค่ะ
โอนคเนียกและข้าโมเวยอันเจ มโกนเจ้ารวมคเนียและข้าโมเวย
หนึ่งอะไรล่ะ
หนึ่งแปด
อันจืน
หนึ่งเก้า
แปดหรือเก้าอ่ะ
โมเวยอันจืนยึง
เก้า
แปดหรือเก้า
รวมคเนียลำลืมหาเ
แมนบ่
เก้าหนึ่ง
เก้า
อโมเวยอันจืนยึง
เก้าเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเด้อเด้อพี่น้อง
รวมคเนียลำลือดอกเออ
ล่าง
ลงล่างบ่
บารเมยเปรียเนียงองโส
ยักแล้ว
มา
ต้องลงตารางเนี่ย
ดอกเออ
เออ
บารเมยเปรียเนียงองโส
ว่าเอาไปให้เขียนเลย
มา
ขอขอแนวเขียนเนี่ยเร็วเร็วเร็วขอขอ สมุดเขียน
สาธุสาธุ
เปล่ามีที่เขียนไหม
ขยมกึดใดมาเรียมดับประนมตับเปรีย
ขอกระดาษเอซี่เนี่ย
เร็ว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 
เปรียเนียงโสมาศิวิกาเทวนาคเทวี
เร็วเร็วเดี๋ยวลงก่อน
ก็เนกึดดอนตีเทวา
<laughs> เดี๋ยวลงก่อนเร็วเร็ว
เร็ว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 กระดาษกระดาษ
บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กระดาษกระดาษ
แดนเมียนฤทธิ์ดอกตึกต้องออกโมประสดประสาทวิเจียอ้อยโกนอ้อยเจ้า
เร็ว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 เดี๋ยวลงก่อน
ต้องมัดคเนียขยมสมบารมีครูบา
เมื่อกี้ให้หนึ่งเก้าแล้วเด้อพี่น้องแต่ตอนนี้จะ
ให้หนึ่งเก้า
อาจารย์ดอก
เป็นอะไร
ค่ะเมื่อกี้นี่
โมจุย
จับตาดู
เก้า
คุ้มครองขยม
ดีๆ
นะคะหนึ่งเก้าสองตัว
หอง
เอาเข้าไป
พมืออ้อยสนอสกรูนสุขภาพละอ
เดี๋ยวสิให้ สิให้ แม่เบิกทรัพย์เขียนในเบิงเด้อจ้า
กึดดอนอ้อยสมปรารถนาสมอันจืนเจ้ามาเรือมรีอ้อยสรูน
เขียนในแน่ยาเอ้ย
ลูกหลานแห้งปึก
โอ้โอ้
ไปแม่ไปแม่
โอ้โอ้โอ้ย ดึงดึงดึง
บ่มีผู้ดูแลเลย
เข้าไปดูแลหน่อยเจ๊ดำ
เฮ้ย
เจ๊ดำอีกแล้วบ่
เจ๊ดำอีกแล้วบอ
เก้า
คอยเราเป็นอุยุอาญะจังไดบัวบาด
หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งขีดพี่น้อง
เก้าหนึ่งเด้อพี่น้อง
เก้าหนึ่งค่ะ ขีดเส้นไม้ไว้
สาธุ
ขีด
สาธ
สาธุรวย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 เฮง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 
ุ
บอยอีหลีบ่มาเขียนให้เด้
รวยรวยรวย
เฮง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 
อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รวยรวยเฮงเฮง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอินเอาก่อน เอินเอาก่อนเด้อ
เอ็ด
แต่ว่า
ขีดทับหมายความมาจังได
ขีด ขีดละไว้
ทับหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ทับหนึ่งก็คือ
เก้าหนึ่ง
เก้าอยู่
อยู่บน
เก้าอยู่บน
หนึ่งอยู่ล่าง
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 หาตัวมาใส่เอา
หาตัวใส่บ่บัดนี้
หาตัวใส่ แปด
อืม
<laughs> นั่น
เอานั่นเด้เพิ่นสิเขียนให้อยู่ อืม
แปดไม่ใส่ซื้อไม่ได้ทั้งประเทศ หนึ่งเก้า
อ่า นั่น ศูนย์แป
ศูนย์แปด
ด
ยี่
เที่ยวเฮ่จนจนบ่พี่น้องบาทนี่
หนึ่งแปดศูนย์เก้าค่ะ
โอ้ยเจ้าก็เป็นหนึ่งแปดศูนย์เก้าอยู่เลย
เอ้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าศูนย์แปด เอ้าไม่สิบ่มาแบบนี้บ่ละบัดนี้
หนึ่งแปดศูนย์เก้าบ่หนึ่งเก้าศูนย์แปดบ่เลขกลับบ่
เออกลับกันกลับกันกลับกัน
โอ้ยสาวดำ
ก็อภัยค่ะ
เอาเอาบ่แน่เด้บาดสิ
ไม่แน่ไม่แน่นะครับพี่น้องเห็นแล้วเนาะนะครับผม
หลุดปาก ให้อ่านแบบนั้นก็ได้ดิ
อืมกระลาดเบาขึ้นเนาะ
กระลาดอ่าน
<laughs>
หนึ่งเก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดนะครับ
เอาตัดเอาค่ะพี่น้อง
อยู่ในนี้แหละครับเด้ออยู่ในนี้นะครับผม เด็ดเด็ดมันมันๆนะครับ
อ่าสาธุ สาธุนะ
เลขแม่เบิกทรัพย์ลำบวงสรวงนะคะ
พูดวิสัยเนาะ ได้ได้ลำบวงสรวงอ่ะเพิ่นให้ดูได้ละ
หนึ่งเก้า
เอาแห้ง
เก้ากับศูนย์แปด
ศูนย์แปด
อ่ะเบิกทรัพย์
เจ๊ดำเพิ่นกลับ
กับหัวไห
ปอปอตัวไหนเนาะบอกเพิ่นเด้อ
กลับหัวให้
เด้อนะครับผม
อ่ะบัดนี้เฮฮาเว้าแห้งเนี่ย
หนึ่งเก้าศูนย์แปด
บรรยากาศเราแห้งเด้อ
อ๋อหมูแม่เพิ่นเห็นอยู่ค่ะปู เอาเจ๊ดำห้องแห้ง
หนึ่งเก้าศูนย์แปด
อ่ะ
จ้า
ทาง
ชัดเจ
ยาเพิ่นลำถวายเนาะเจ้าป่าอ่ะ
น หนึ่งเก้าศูนย์แปดเด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณให้
ค่ะ นี่เป็นแม่เบิกทรัพย์
เดี๋ยวให้ให้ให้ทีมงานอันเพิ่นนั่นทั้งผู้วิสัยเขาเด้อมือกล้องให้ปู่ขอได้เด้อ
นาคีลำถวายเนาะค่ะ ลำเปิดพุ่มเป็นผ้ามกระพองกัน
เอากลับมาเลยนะครับเด้
เอาใ
เนาะค่ะเอา
อ
ห้เพิ่นจัก
ค่ะ
ชุดนะเพิ่นมาไก่เด้ของของย่าสีแหล่เนาะ
ย่าประทับร่างเขียนให้ชัดเจนค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ของย่าสีแหล่เฮาเพิ่นเตรียมตัวเข้ามามีคนเอาวัตถุดิบเอาเข้ามาดูของเรา
ค่ะนี่เป็นแม่เบิกทรัพย์รำถวายปู่เด้อค่ะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ
เดินเข้ามาเลยทีเนี้ย ทีมงานจากคนวิสัยเฮา
ค่ะผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องน้ำเนเด้อค่ะ
บ่เคยถิ่มหลวงปู่เขาก็มาซอยทุกคนถูกเวลามีงาน
ทางช่องเสนอเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
เรียกใส่ไป เพิ่นก็ตัดหญ้าไป ไปใส่หลวงปู่เนาะ หลวงปู่ดีใจนำ
สำหรับมื้อนี้เจดำจีขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ดีใจนำหลายทั้งคนวิสัยเฮา ไก่อยู่
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอ อสาธุ